จงจำไว้ว่า เราไม่ได้เกิดมา เพื่อทุกคน แต่เราเกิดมา เพื่อคนที่เขารักเรา ต่างหากล่ะ ฉะนั้น ใครที่เขาไม่รักเรา ก็จงปล่อยเขาไป แล้วเก็บความรู้สึกดีๆนั้นไว้ เก็บเอาไว้ มอบให้กับคน ที่เขามองเห็นคุณค่า จงเลือก คบคนที่มองว่าเราเป็นเพชร ไม่ใช่แค่ก้อนกรวด จงใช้เวลาที่เหลืออยู่ อยู่กับคนที่เรารัก และคนที่เขารักเรา ทำปัจจุบันให้มีความหมาย และเป็นที่น่าจดจำที่สุด คิดดี ทำดี พูดแต่สิ่งดีงามต่อไป โลก ส่งมอบสิ่งที่ดี และคู่ควรกับเราเสมอ ขออวยพร อย่าเอาเปรียบคนอื่น จนเคยตัว เพียงเพราะเห็นว่า เขาเป็นคนใจดี บางที ความใจดีของเขา อาจจะกำลังซื้อความจริงใจจากคุณอยู่ก็ได้ ไม่ใช่เห็นเขาใจดี แล้วจะยังไงกับเขาก็ได้ เขาใจดีกับเรา เรายิ่งต้องให้เกียรติเขา ยิ่งต้องเกรงใจเขา ไม่ใช่จ้องแต่จะเอา คนดี เมื่อเขาโดนเอาเปรียบมากๆไม่นานเขาก็ถอย ยามที่เราทุกข์นี่แหละ เราจะเจอเพื่อนแท้ ที่คอยโอบอุ้มเรา และคอยปกป้องเรา ฉะนั้นเพื่อนแท้ เราจะพบเจอได้ ก็ในวันที่เราตกทุกข์ได้ยาก ในวันที่เราไม่มีอะไร เพื่อนแท้ก็จะปรากฏขึ้นมา ส่วนเพื่อนจอมปลอม ก็จะหายหน้าหายตาไปหมด ต้นมะม่วงที่ไม่มีผล คนก็เมิน ส่วนต้นมะม่วงที่มีผล คนก็อยากได้ผลมะม่วง เป็นเรื่องธรรมดา
เมื่อคุณใช้ชีวิตผ่านมาถึงช่วงวัยหนึ่ง คุณจะเลิกฟูมฟายให้กับผู้คนที่ไม่ได้เข้าใจในตัวคุณ คุณจะหันหลังให้คำติฉินนินทาหรือการว่าร้าย คุณจะใช้ชีวิตตามปกติธรรมดาและเลิกสนใจว่าใครจะมองคุณยังไง คนที่ตัดสินคุณจากคำพูดเพียงไม่กี่ประโยค จากคนที่ต้องการเหยียบคุณให้จมดิน คุณได้แต่ยิ้มจางๆให้พวกเขา คุณจะไม่ป่าวประกาศความดีของตัวเอง หรือแม้กระทั่งป่าวประกาศความชั่วของคนอื่น คุณรู้ว่าคุณเป็นใครและกำลังทำอะไรอยู่ คุณรู้ว่าคุณไม่ใช่สีขาว เช่นเดียวกับที่คุณก็รู้ว่าคุณไม่ใช่สี